นิ่งบ่ได้ดอก ฮ้อนเยอะเหลือเกิน จักสุกบ่สุกดอก
ผู้ฟังเอ๋ย นี่แหล้วเพิ่นว่ากินของคาวจานละล้าน กินของหวานจานละหมื่น มันบ่ลื่นกันดอกพี่น้อง กะกินลงท้องดอกดังกัน แล้วเพิ่นว่าอย่าไปแคร์คำคนนั้นว่าเฮาต่ำโตดำหมอง เอาเงินทองศักดินาถิ่นฐานประจานเว้า ละแม่นสิรวยล้นฟ้า คนเกิดมาต้องไม่มอด คันแม่นฮอดมื้อนั้น เพิ่นบอกว่าคันแม่นฮอดมื้อนั้น เอาเงินจ้างกะบ่ยัง ขอนำพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอีกหนึ่งวิธีการกินของชาวอีสานบ้านเฮา โดยเฉพาะผู้ที่อยู่กับลำห้วย มันจะมีพืชชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้น สามารถนำมาเอามาปรุงเป็นอาหารได้ อีกหนึ่งวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของอีสานบ้านเฮาก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าบอนคันว่าซั่นเด้นี่ บอนคัน บอนคัน เอามาเผาไฟ แล้วก็เพิ่นเอาไป
ลอก
ลอกน้ำให้มันขาวๆ แล้วก็สามารถนำไปรับประทานเป็นอาหาร สามารถรับประทานกินได้นะครับ อีกหนึ่งของการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ เพิ่นเผาไฟออกมาก็เป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา
บ่ทันได้ลอก
อันนี้บ่ทันได้ลอก เพิ่นเผาไฟออกมาให้มันเย็นแหน่จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำ แล้วก็เอาอันดำๆมันออก แล้วก็สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารรับประทานกันได้ ผู้ลางคนมักก้อย ผู้ลางคนก็มักกินกับป่นกับแจ่ว ผู้ลางคนก็อยากจะเอาไปแกง ก็สามารถเอาไปปรุงเป็นอาหารรับประทานกันได้ ผู้ข้าก็เลยนำพามาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกันกับอีกหนึ่งคลิปที่ผู้ข้ามาพ้อมาเห็น เห็นเพิ่นเผาไฟอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังว่าซั่นนะครับ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งซี้สามารถนำไปกินได้ตั๊วว่าซั่นนะครับ อ่ะ ก็เลยนำพามาให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งนำกันนะครับ กับบรรยากาศอยู่กลางท่งไฮ่ท่งนานะครับ เอาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานำแน่พี่น้อง เบิ่งโลด บรรยากาศค่ำมาแลงมา เดี๋ยวนี้ก็ตะเว็นอยู่สูงเติบนะครับ พู้นตะเว็นก็เลย รู้สึกว่ามันจะฮ้อน มื้อนี้เป็นฮ้อนที่สุดอีกมื้อหนึ่งของประเทศไทยเฮานะครับ เพราะว่ากลางวันมันจะยาวกว่ากลางคืนนะครับ ผู้ข้าก็เลยเอาบรรยากาศสบายๆ สไตล์ผู้ข้าคนหล่อในคนไกลเติบบ่าวเซียง คันแทนา มาให้รับชมรับเบิ่งกัน พู้นรถแล่นลื่นๆอยู่ บรรยากาศสบายๆ พี่น้องนะครับ ในช่วงค่ำมาแลงมา ตะเว็นก็อีกโดนอยู่ดอก ซั่วสิตกดิน ก็เลยเอา วิธีการเผาบอนนะครับ บอนคัน เพื่อที่จะไปทำเป็นอาหารการกินให้ได้เบิ่งกันนะครับ ในอีกหนึ่งคลิปของคลิปนี้นะครับ ผู้ข้ากะเห็นเพิ่นดังไฟกองใหญ่ๆ ผ่านมากะเลยให้เบิ่งกัน เบิ่งหน้า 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 เบิ่งดู ซั่วสิได้กิน พู้น เดี๋ยวถึงควันเข้าตาบาดที่นี่นะครับ อ่ะ
เบิ่งมาได้กินบ่ง่ายเด้ครับ
โอ้ บ่ได้กินง่ายๆ เด้ เพิ่นบอกว่านะครับ บ่ได้กินง่ายๆ ซ้ำ เบิ่งท่านั่งโลด เกียกขี้ดินออกลอกว่าซั่น มาพ้อ มาพ้อพ่อเรานะครับ เป็นจั่งซี้แหละครับ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินแบบนี้ละ อ่ะ เอาน้อยๆ แคนๆ นะครับ อันนี้คือวิธีการการเผาบอนคันเพื่อที่จะนำพาไปปรุงเป็นอาหารรับประทาน
ผู้ลางคนก็ไปย่าง
เป็นอาหารได้กินกันนะครับ เรื่องของวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮานะครับ อ่ะ จบส่ำนี้ละ น้อยๆ แคนๆ สั้นๆ
ไปย่างใส่เตา
ผู้ลางคนก็ไปย่างใส่เตา เพิ่นบอกว่า อ้าว ส่ำนี้ละครับ เวลามันสิเบิดก่อนนะครับ สิไปลงติ๊กต็อกนำพร้อมนะครับ อ้าว สบายสบายครับ